ครัวน้ำทิพย์สวัสดีค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
วันนี้ เราจะมาทำหมูฮังเลค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการหมักหมูนะคะ ใช้ชามผสมแล้วใส่หมูสันคอกับหมูสามชั้นลงไปค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำมันพืช แล้วนวดน้ำมันพืชกับหมู นวดให้น้ำมันพืชเคลือบตัวหมูเลยนะคะ แล้วใส่พริกแกงฮังเลลงไปค่ะ ต่อด้วยผงฮังเล หรือจะใช้เป็นขมิ้นผงก็ได้นะคะ
It sound right, boy.
นวดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันค่ะ เราจะใช้เวลานวดอยู่ที่ ห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นพักไว้ หนึ่ง ชั่วโมง ครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วเราจะนำมาผัดค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วนำเนื้อหมูที่เราหมักไว้ลงมาผัดค่ะ ผัดจนกว่าเครื่องแกงจะหอมเลยนะคะ ผัดให้หมูรัดตัวเลยค่ะ พอตัวหมูรัดตัวแล้ว เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมตัวหมูเลยนะคะ
It sound right, boy.
ใส่ซีอิ๊วดำ สำหรับอัตราส่วนดิฉันจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลทราย
It sound right, boy.
น้ำมะขามเปียก
Check the mic and make sure it sound right, boy.
แล้วเร่งไฟรอให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วหรี่ไฟค่ะ ตุ๋นหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อจะให้เนื้อของเราเปื่อยและนุ่มค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วให้ใส่กระเทียมโทนลงไปค่ะ แล้วใส่กระเทียมดองค่ะ ใส่ถั่วลิสงคั่ว ใส่ขิงซอย แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
It sound right, boy.
ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป แกงฮังเลหมู พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ